สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาหลังจากทำบุญแล้ว
ครับ
ค่ะเอ่อมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ครับ ฝนตก
ฝนตก
ครับผม
คันแม่นตกหมู่บ้านนี่สิม่วนคักเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแห่ค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้ย ขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะท่านผู้ชม จนว่าแบบตอนถวายเงิน มันอดบ่ไหวเนาะ
ครับ
ไห้เลย
แม่น
<laughs> มันมันดีใจค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ตื้นตันใจ
กะ เอฟ ซี เพิ่นว่าบอกสมุดบัญชีอีกนะ เพิ่นสิเอ่อร่วมถวายบัดนี้สิไปแห่สงกรานต์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจเนาะคอยเฮ็ดคอยทำไปเด้อน้ำเชียเอ่อคอยเก็บไปค่ะเพิ่นก็คอมเมนต์บอกเนาะแม่นค่ะท่านผู้ชมมันจักปีแล้วค่ะก็บ่ทันแล้วจังซี่เนาะ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะคัน เอฟ ซี จะซอยสร้างน้ำเชียศาลาบ้านน้ำเชียมาอีกกะ add ไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ add ไลน์เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ไลน์ครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะ
พี่น้องเนาะ
เห็นเพิ่นถามมาเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ทันรอบนี้รอบต่อไปก็จะเป็นสงกรานต์อาจจะเป็นสงกรานต์แล้วจังซี่แหม
อ่า
ค่ะมื้อเลขออกอีกดิบัด
ส่วนมากเพิ่นก็สิอยู่ประมาณวันที่สิบห้าเต็มที่ครับครับ
แม่นอยู่เนาะสิบห้าเนาะ แล้วก็หมดสงกรานต์เนาะ
แม่น
สิบห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะนำใจ เอฟ ซี นี่
ครับ
ล้นหลามเนาะ
แม่น
ค่ะโอ้
โอ้ ถ้าวัดศาลาแล้วก็สิดีอยู่ครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชมโบสถ์ก็บ่มีวัดบ้านน้ำเสียค่ะเอาฝนตกคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทางพ่อนนทบุรีมาแล้วเถ่า
ครับ ครับผม
พ่อเอก
ครับ
มาช้าดีกว่าไม่มาค่ะ
ครับ
เลขล่างพอเขาสองงวดติดแล้วเด้อค่ะเอ่อก็คือเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่สองงวดติดเลขก็เขางวดแรกก็เขาสี่ห้าห้าสี่งวดสองมากก็เขาสามสองสองสามเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะมาเบิ่งงวดนี้พอจะได้ตัวใดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมาแต่งานบวชเพิ่นไปอยู่น้ำหลานเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
เอาไปฟังพอกันเลยเด้อค่ะขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะฟ้าตกแล้วค่ะท่านผู้ชมเนี่ยฝนตกโอ้ยคันแม่นตกแต่เมื่อวานนี่คือจะอยู่บ่ได้เนาะค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้จ้า
ฝนตกแห้งๆพ่อ
จ้า
วิวฝนตกวะค่ะ
บัวบัว
อันไปไสมากกว่าพ่อ
โอ้ยไปกาฬสินธุ์
ไปกาฬสินธุ์งานมาบ่พ่อ
เนียน
ค่ะ
ไข่มาพร้อมอีกต่างหาก
โอ้ยนั่นแหละอากาศเปลี่ยนแปลง
อ่า
เดี๋ยวนี้ฝนก็ตกบ้านน้ำเสียเทิงฮ้อนพ่อ คลิปนี้น้ำเสียสิปล่อยเลขบนกับเลขล่างเลยเนาะพ่อใกล้มือแล้ว
เนียน
ค่ะ แต่ว่า เอ่อ สายยืนยันท่านได้มาแม่นบ่พ่อ
มัน เลขสายยืนยันนี่พระท่านมาเลย
ได้ได้ก็ซั่นเฮาเอาเลขสูตรเฮาก่อนเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
เอามัน มันได้ได้เก้าเด้บน
เดี๋ยวนะพ่อ วิ่งบน
ที่จริงมันเป็นเก้ากับแปดนะแต่ว่าตัดเอาตัวเดียวคือเก้า ผู้ใดมักแปดก็เอาใส่
เก้ากับแปด ค่ะเก้ากับแปดพอมาเก่าเด้อค่ะ
อ่า
ประกบคู่ได้พ่อ
ประกบคู่กับ เอาเก้าหกตัวเดียวเลย
โอ้เก้าหกตัวเดียวค่ะ เก้าหกตัวเดียว
เอาเอาเก้าเอาเก้าหกกับเก้าสามไป
เก้าหกกับเก้าสาม
อ่าบนล่างนั่นเด้อ
ค่ะ
ปะทามันได้เพราะว่าเลขเลขนี่มันบ่แน่เนี่ย
อ๋อ
เลขนี่เห็นว่าว่าหนึ่งนี่ก็มาสี่กับสามเป็นบ่
จ้า
มันมาสี่กับสามมันก็สามบนสามล่างเนี่ยมันมันมันหลายเทียเลยเดี๋ยวจิฟันมาได้เนี่ย
อันพ่อตั้งแต่พ่อให้เลขวิ่งมาที่มันเข้าสองงวดติดก็คือลางอ่าสี่กับสามงวดสองมาก็สี่กับสามงวดแรกสี่บนสี่ล่าง
อ่า
งวดสองมาสามบนสามล่างเนาะพ่อ
แม่น
แปลกอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าพ่อได้ไปหาปู่บ่
อันบ้านได้เข้าไปที่น้ำเสียเดี๋ยวไอ้พวกยืนยันก็ยังนะ
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะพ่อล่างงวดนี้ได้ตัวไหนพ่อ วิ่งค่ะ
ล่างนี่ มันได้ไอ้สี่กับห้าเนี่ย
สี่กับห้าค่ะ
น้ำเสีย แม่น
สี่กับห้าประกบให้น้ำเชี่ยได้พ่อ
โอ้ยประกบกับประกบใส่หนึ่งนี่แหล้วน้ำเสีย
สี่หนึ่ง
ถ้าแต่ว่าคันประกบใส่สามมันบ่เข้าเนี่ย ที่จริงมันอยากเอาใส่สามนี่แหละแต่ว่ามันบ่เข้า
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันไปเข้าหนึ่งเนี่ยบาทนี่สี่หนึ่งหาหนึ่งจังซี่ล่ะ
สี่หนึ่งกับหาหนึ่งค่ะ
แม่น แต่ว่าเลขไอ้เลขตัวไอ้มันต้องเป็นหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหาได้เพราะว่าเลขตัวนี้มันมักสิเป็นหลักหน่วยเนี่ย
อ๋อเอาหนึ่งสี่หนึ่งหาเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ มีกันให้จักหน่อยบ่พ่อ
ปกตินี่เลขสี่กับ สี่กับห้านี่มันมักสิเป็นล่างเด้อ
ค่ะ
แต่ถ้าถามมันมามันก็เป็นล่างนี่แหละเลขชุดเนี่ย
สี่กับ อืม แต่ว่าเก้าสาม อันพ่อว่าว่าหันนี่ให้เอาเป็นบนรางนำเนาะพ่อ
แม่น
เก้าสามเนี่ยค่ะท่านผู้ชมตัวกัน เก้าสามค่ะบนล่างเลยค่ะคู่เดียว ค่ะ
ที่ซื้อได้บ่เลขชุ่มนี่
ได้อยู่ดิพ่อ
ฮะ
ได้อยู่บ่บ่บ่ค่อยเห็นสำนักใดที่เพิ่นประกบแต่ว่าคันว่าเก้าห้านี่โอ้ย ไอ้เก้าหกนี่พ่อนี่จะไปซ่อนกันกับพระอาจารย์คงอยู่พ่อ
อ่า มันสิมีเก้าหกแม่นบ่เก้าสาม
จ้า
แต่ว่าเก้าหกสิซื้อได้เก้าสามนี่สิซื้อบ่ได้
เก้าสาม
เพราะว่า
อืมดังบ่พ่อเก้าสาม
บาทนี้ เหรอ
ดังบ่ค่ะ
ดัง เก้าสามเก้าสองนี่เพราะว่านี่ มันไปติดเลขเอ่อนั่น
โอ้เลขดังเขาเจ้า
แม่นแต่ว่าเก้าสองพ่อบ่ซื้อจักบาทแม่นออกมาก็บ่เสียดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้ำเชี่ยลืมถาม อัน เลขอันสองตัวเรานะพ่ออันที่ว่า ประกบบ่ประกบกันมาน่ะตัวใดพ่อ
เก้ากับหนึ่งชุดเนี่ย
งวดนี้เก้าหนึ่งบ่พ่อ
แม่น
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเนี่ยมันต้องเห็นตัวหนึ่งเนี่ยเลข
เลขไม่มาด้วยกัน เก้าหนึ่งว่าอันแปดสองกับมาอีหลีเนาะพ่อ
เนี่ยเลขมันบ่งามดอกแต่ว่ามันหันมามันเติบแต่พ่อผู้ให้แท้ๆพ่อยังว่าสิบ่มามันก็ยังมาเนาะ
อื ม อันนี้เก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชมเก้าหนึ่งต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาเด้อค่ะ
เออ
เก้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวถ้าพออีก มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดโค้งยืนยันเนาะพ่อ
อ่า
ค่ะ
เก้ากับหนึ่งเก้ากับหนึ่งนี่มันต้องเห็นตัวไหนตัวหนึ่งน่ะมา
เสียง ค่ะ เก้ากับหนึ่ง แต่ว่าแต่ง
ขันมามันกับบ่มาน้ำกันมันสิบ่แล่นมาน้ำกันดอกเก้ากับหนึ่งเนี่ย
พ่อแต่งแต่อันปีใหม่มาวันที่สองมกรามาก็คือเก้ากับศูนย์อย่าไปซื้อใส่กันมันผันมาเก้าศูนย์บาดนี้ต่อมาสิบเจ็ดมกราพอบอกว่า เอ่อน้ำเชี่ยจำบ่ได้เด้อค่ะ อัน
ว่ามันมันมาหวดเดียวนะมันมาแต่หวดเก้าศูนย์นั่นล่ะ
แม่นพ่อแล้วบัดงวดต่อไปบาดนี้พ่อก็จังบอกว่าหันแปดสองมันต้องเด่นมาตัวหนึ่งทุกงวดแม่พ่อ
แม่น
มันแม่นอยู่ดิค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นนั่นเอาไปประกบกับอ่า เลขคู่อีกสำนักอื่นค่ะ
งวดนี้มันเก้ากับหนึ่งเก้ากับหนึ่งนี่ หนึ่งก็ตัดมาได้นี่เก้าก็ตัดมาได้
แม่นอยู่พ่อ งวดนั้นคือกันเนาะพ่อพ่อให้สามกับเจ็ดห้ามซื้อใส่กัน เขาไปบนไปล่างพุ่นเนาะพ่อ
แม่น
เป็นเลขเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขบ่ให้ซื้อใส่กันค่ะ ป๊าดฮ้อนหลายพ่อเทิงฝนตก
โอ้ยคือกันฮ้อนเรื่องนี้ก็ได้
ป๊าดฮ้อนคักค่ะท่านผู้ชมฝนตกถือกินดินหอมเทิงฮ้อนคัก เก้ากับหนึ่งห้ามซื้อใส่กันแต่ว่าต้องมีตัวเกิดตัวหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ปีนี้พอหัวกระผาดมาแค่งวดเดียวคือเก้าศูนย์ค่ะมันก็หกงวดแล้วพลาดงวดเดียวเข้าหางวดถือว่าได้คุ้มเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ท่าเลขตัวนี้ค่ะ เอาพ่อวันนี้
เพราะว่าเลขเลขตัว
ค่ะ
มันเป็นเลขบ่งามดอกแต่ว่ามันเข้า
อืม
คือสี่กับห้านี่ก็เป็นเลขตัวเก่า
สี่กับห้าเนาะพ่อ
แม่นสี่กับห้าเนี่ยมันเป็นเลขตัวเก่า เว้าไปกับบ่มีผู้ใดอยากซื้อนี่เว้าไปกับบ่มีใครมักนี่
คือสามกับสี่ว่างหันนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
สามกับสี่
บาดนี้ตัวตัวไอ้ตัวนี้มันไปติดเลขกันดังเขาเจ้าเลยเนี่ย
ค่ะ
ตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่
โอ้
ไปติดเลขดังเขาเจ้าแล้ว
ติดเลขดังเข้าเจ้าค่ะ
แม่น
เอา
บาดนี้ เก้าซี่ได้เด้อผู้ใดมักเก้าซี่ได้
ล่างหรือบนพ่อ
ห้วย มันบอกมาได้ยังว่าเลขเนี่ยมันมันมาจังสี่หลายงวดแล้วเฮา แทนที่เฮาจ่อว่ามันสิอยู่ล้างกันบ่
อืม
มันบัดมาล้างบน
ก็จะน้ำเจียกันไว้คือเก่าสามเด้อค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เก้าสี่บนล่างเก้าสามบนล่าง
คือวางหนึ่งคือวางหนึ่งนี่ แต่ถ้าถ้ามันมาล่างพ่อได้หลายเนี่ย
อ๋อล่างว่าหันเนาะพ่อ
เลขหกสามเนี่ยที่จริงเลขพ่อเนี่ยมันจะอยู่ล่างมันบ่พอกันนี่ล่าง
จ้า
แต่มันบัดดันออกบน
อืม
มันไปบนเนี่ยเลข
ค่ะ
มันก็เลยได้แต่ตัวกัน
ได้แต่ตัวกันตัวเน้นเฮาเพิ่นหลุด
ตัวเนี่ยมันหลุด
ค่ะ
แต่มันก็ต้องสิมีแต่เมื่อละวันพระเนี่ยไอ้
<laughs> เอา ก็ ก็รอก่อน
แต่ว่าเฮาอย่าเฮาซื้อนะเฮาอย่าลืมกันไว้เอา
ค่ะ
แต่ถ้าบ่กันนี่เสียเบิดเด้อ เอฟ ซี เอ้ยสิบอกไว้ก่อนเลยแต่ สิบักใดบักนั่นนี่บ่ได้มันต้องกัน
กันนำค่ะท่านผู้ชม
บ่กันนี่หลุดเบิดเด้
ค่ะ
เลขมันประมาทบ่ได้เนาะเลข
คันสิให้คู่เดียวก็มันก็บ่แม่นเนาะพ่อ
บ่อย
ค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเชี่ยทาน เลขกันคู่ขีกปูน้ำนี้เด้อพ่อคันพ่อไปค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ กับเลขสายยืนยันเด้อพ่อ
จ้า
ค่ะ น้ำเชี่ยสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คนเป็นไข่พร้อมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเข่าสองงวดแล้วเนาะ
ครับ
เลขล่าง มันเป็นเลขบ่งามค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า บ่ค่อยมีคนอยาก อ่ามักปานใด วิ่งนะคะสองงวดแล้ว งวด ที่ออก หาสี่คือสี่หานี่เพิ่นให้สามกับสี่วิ่งล่าง แต่ประกบคู่บ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็งวดต่อมาก็คืองวดนี้เพิ่นให้สามกับสี่ออกอีกค่ะท่านผู้ชม ก็เข้าคือเก่า
แม่น
ค่ะ เอาวันนี้ลืมถามพ่อ
เลขเด่นบนล่างนี่เนาะ
เออลืมลืมเพิ่นก็บ่ได้บอกค่ะ
ครับ
เลขบน หลุดค่ะท่านผู้ชมอันนี้หลุดมื้ออื่นเพิ่นจะค่อยจะไปถามอัน ปู่ว่า สูตรบนหลักสิบ คู่ขีกแม่นตัวใดมื้ออื่นจั่งค่อยสิได้ไปหาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า ค่ะ สายยืนยันมื้ออีกบ่แน่อาจจะเป็นมื้อออกหรือว่าก่อนมื้อออกเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าได้ตอนใดก็สิลงให้ เอฟ ซี ตอนนั้นค่ะ เพราะว่าพ่อก็บ่ทันได้เพิ่นหัวก็คำนวณให้น้ำเชียแม่ค่ะเพิ่นไปงานบวชหลาน เนี่ยแม่นเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น เลขไม่มาด้วยกัน แต่จะมาตัวใดตัวหนึ่งครับผม แยกกันมา
ปีนี้ผิดแต่ต้นปีต้นงวดอันต้นปีนั่นน่ะ
ครับต้นปีนี่คือเขามานำกันเนาะก็ถือว่าเป็นเลขเด่น
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ เอา
เอาบนก่อนบ่
เอาบนก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม บนพอให้วิ่งเก้ากับแปดที่จริงเพิ่นจะให้เก้าตัวเดียวเด้อค่ะเก้าค่ะเก้ากับแปดค่ะ สองตัวบนเพิ่นให้เก้าหกเก้าสามเก้าสี่ค่ะท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันเก้าหนึ่งบนล่างถ้าเก้ามาหนึ่งไม่มาถ้าหนึ่งมาเก้าไม่มาบางเทียก็แบ่งกันไปบนไปล่างคือจังหวดนั้นเพิ่นให้สามเจ็ดแม่เฒ่า
ครับ
สามเจ็ดไม่มาด้วยกัน ไปบนไปล่างเลย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งล่างเด้อค่ะ ล่างนี่ค่ะท่านผู้ชมสิเป็นจังซี่ นี่ แต่ว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นถาเพิ่นเพิ่นจะรู้เนาะ
ครับ
ค่ะ อูน้ำชัยก็ลงเด้อค่ะเลขไม่มาด้วยกันพอนนทบุรีนี่เอาอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมอูน้ำชัยลงค่ะ เอามาเบิ่งล่างเด้อค่ะ ล่างพอให้วิ่งมันเป็นเลขบ่งาม เพิ่นว่าคนสิมักบ่ล่ะน้ำเชี่ย ค่ะ สี่กับห้าค่ะท่านผู้ชมสี่กับห้า บ่ถิ่มซี่เด้อ
แม่น
สามงวดนี้แล้ว
ครับสามสี่แต่ก็สามสี่แต่ก็มาสี่ห้านี่เนาะครับผม
<laughs> เพิ่นว่าเลขบ่งามคนบ่มักดอกน้ำเชียค่ะ สองตัวล่าง หนึ่งสี่หนึ่งห้า ตัวกันเก้าสามเก้าสี่เหมือนเลขบนเลยเนาะ
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ ตัวกัน เพิ่นมักเก้าหก เก้าหกบนคันเก้าหกบนชนอาจารย์คงดิเถาพระอาจารย์คงโคราชค่ะ
ครับ
เก้าหกพระอาจารย์คงโคราชค่ะท่านผู้ชม ค่ะเก้าหกเข้ากันกับ พี่สาวยโสพร้อมเพิ่นเด่นหนึ่งกับ หก
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่ก็ทั้งบนและล่างก็มาเชียร์เขียนให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่เก่ากันหนึ่งอะครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะแยกกันมาแยกกันไปบนไปล่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปาดค่ะท่านผู้ชมฝนตกฮ้อนปานอยู่เตาอบค่ะ
ครับ
ฮ้อนมากเลยค่ะ เอา แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเป็นไข้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะโอ้ย จะว่าเป็นจังไหนเนาะค่ะ เอา ก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะ เลขบนเลขล่างเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขบ่หลายคู่น้ำเชี่ยวมักเลขเพิ่นที่ว่าไม่มาด้วยกันเด้อค่ะงวดนี้ก็คือเก้าหนึ่งค่ะไม่มาด้วยกันค่ะ เก้าหนึ่งนี่หนึ่งเก้านี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตัวเด่นหรือว่า ผู้หนึ่งสิไปบนผู้หนึ่งสิไปล่างเก้าอยู่บน อ่าหรือว่า ล่าง เก้าสิมาล่างบนสิไปหนึ่งจังสิบอกค่ะท่านผู้ชม ค่ะตามสถิติเพิ่นเข้าเกือบทุกงวดที่ค่ะแค่พลาดแค่งวดเดียวก็คืองวดเก้าศูนย์ตั้งแต่ปีใหม่พุ่นค่ะ อ่า เอารอสายยืนยันอีกเทื่อนึงนะคะท่านผู้ชมพอเพิ่นหัวก็ได้คำนวณเพิ่นไปงานบวชมาเพิ่นบอกกับน้ำเชี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ